คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกันยายนปี 2567 ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนลักษณะการงานนะคะจะทำอะไรแบบจุกจิบเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้รับผิดชอบงานสำคัญไม่ได้รับผิดชอบงานที่หนักที่รุนแรงที่เหนื่อยกายเหนื่อยใจมากมายสักเท่าไหร่นักนะคะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้าไปทำงานใหม่นะคะแล้วก็หัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณรับผิดชอบงานอะไรที่จริงจังนะคะที่หนักอะไรมากเพราะว่าคุณเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้าไปทำงานนะคะคุณก็จะรับผิดชอบงานอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกไปนะคะแต่หลังจากวันที่18กันยายนเป็นต้นไปนะคะดวงการงานของคุณจะถูกปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่มีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรงเข้มแข็งนะคะทำให้คุณเนี่ยมีบทบาทมีหน้าที่ในแผนกในบริษัทในลักษณะการงานของคุณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ รับผิดชอบงานมีผลงานที่โดดเด่นมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะเป็นชิ้นโบแดงของคุณเลยในเดือนนี้นะคะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในบริษัทในที่ทำงานมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่ตกงานนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่สมหวังได้เข้ารับทำงานนะคะถูกพิจารณาคัดเลือกเข้าทำงานนะคะหากคุณมีการส่งยื่นเรซูเม่นะคะประวัติการทำงานไปนะคะหลังวันที่18กันยายนอาจจะได้รับผลตอบรับนะคะไปในทิศทางบวกที่เขาจะรับคุณเข้าทำงานค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้ประกอบการนะคะในช่วงต้นเดือนนะคะอาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาความยุ่งยากใจในเรื่องของคนที่เป็นลูกค้าของคุณนะคะเขาอาจจะเคลมสินค้าเขาอาจจะมีตำหนิเขาอาจจะมายื่นขออะไรบางอย่างเรียกร้องอะไรบางอย่างจากคุณนะคะให้คุณแก้ไขอันนี้ให้คุณทำอย่างนั้นให้เขานะคะเพราะว่าเขาไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างก็อาจจะมีปัญหาจุดนี้ที่คุณต้องเข้าไปเคลียร์ได้นะคะซึ่งทุกอย่างหากคุณเคลียร์ก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนนะคะปิมคิดว่าก็อยู่ในจุดที่มันรับมือได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ทำให้เสียชื่อไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันเป็นความยุ่งยากเรื้อรังค่ะ สำหรับบางคนนะคะก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะดีลงานเจรจางานนะคะเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยกำลังจะโคจรเข้าสู่ในเรือนสุภะค่ะสุภะเนี่ยก็แปลว่าการต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะหรือเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงก็ได้หากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต้องการปั้นตัวตนสร้างคลิปสร้างกระแสนะคะที่ต้องการมีชื่อเสียงมียอด follower เยอะๆนะคะก็มีโอกาสที่ดีที่จะทำให้อยู่ๆเนี่ยมีคลิปบางคลิปเนี่ยดังโดดเด่นขึ้นมาและเป็นไวรัลนะคะทำให้คุณมีชื่อเสียงได้ในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือประมาณกลางเดือนถึงสิ้นเดือนค่ะหรือนะคะธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะมีความโดดเด่นนะคะมีชื่อเสียงโฆษณาอะไรนะคะก็ติดลมบนมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะหรือว่ามีคนมารีวิวให้คุณมีคนบอกต่อให้คุณในเรื่องธุรกิจสินค้าหรือบริการของคุณที่คุณ ขายอยู่หรือนำเสนออยู่นะคะมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาใช้บริการหรือว่าซื้อสินค้าของคุณมากขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจการงานในช่วงเดือนกันยายนนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอยู่ในจุดที่โดดเด่นมีความอุดมสมบูรณ์มีความคาดหวังได้และก็แฮปปี้สุดๆเลยค่ะมาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะการเงินมีการไหลเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะคะคนที่รับเงินเดือนก็ยังมีโอกาสได้รับเงินเดือนตามฐานเงินเดือนต่อไปนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยลักษณะการเงินเนี่ยก็จะมีความฝืดนิดนึงไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีนะคะมันมีโอกาสที่คุณจะได้เงินแบบก้อนใหญ่มีเงินไหลมาเทมาแบบเยอะนะคะล้นมือมีความแฮปปี้สุดๆในเรื่องการเงินแต่ในช่วงเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนเนี่ยดาวการเงินของคุณก็นั่นก็คือดาวเสาร์นะคะโคจรถอยหลังอยู่นะคะโคจรถอยหลังมาตั้งแต่วันที่15มิถุนายนและยาวไปจนถึงวันที่29พฤศจิกายนนะคะทำให้เรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันไม่ได้ได้เยอะเหมือนตอนต้นปีนะคะมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะหมุนเงินได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะค่ากินค่าใช้ปกติชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรที่หนักหนาสาหัสนะคะที่เป็นรายจ่ายหนักอกหนักใจแต่มันไม่ได้อยู่ในจุดในเกณฑ์ที่สามารถใช้เงินฟุ่มเฟือยได้นะคะดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะการเงินอยู่ในเรือนที่ดีเพราะดาวการเงินของคุณเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะยังอยู่ในเรือนที่ดีแต่มันเดินถอยหลังนั่นเองพอมันเดินถอยหลังเนี่ยเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่ามันมีไม่ขาดนั่นเองนะคะก็อาจจะไม่สามารถใช้เงินฟุ่มเฟือยได้แต่ว่ามันไม่ขาดมือยังอยู่ในสภาพที่คล่องมืออยู่ค่ะซึ่งปริมคิดว่าการเงินของคุณจะกลับมาดีอีกทีนะคะก็คือช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไปค่ะมาต่อกันที่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคนคุยของคุณนะคะคนที่คุณคุยกุ๊กกิ๊กกักเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ขวางหูขวางตาคุณไปซะหมดนะคะอยู่ในจุดที่ไม่โฟกัสในเรื่องความรักไม่อยากที่จะมีใครมาเป็นภาระนะคะหรือว่าต้องคอยทะเลาะต้องคอยมีปากเสียงต้องคอยมีความแบบไม่ได้ดั่งใจของเขาความจุกจิก habit พฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบอารมณ์นะคะซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยคนที่คุยกับคุณเขาก็สัมผัสได้เขารู้พลังงานนั้นได้ว่าคุณนะไม่ยินดีกับสิ่งที่เขาทำนะคะหรือว่าไม่ชอบอะไรบางอย่างในตัวเขาเขาก็จะเริ่มเฟดตัวห่างออกไปค่ะซึ่งคนคุยของคุณนะคะที่คุยกิ๊กกักกันเนี่ยก็อาจจะมีระยะห่างห่างหายหายหน้าหายตาจากคุณไปนะคะได้ประมาณจนถึงวันที่23กันยายนนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็อาจจะกลับมาพูดคุยกับคุณได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่โสดจริงจังไม่ได้มีคนคุยเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณก็จะอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักไม่ได้อยากจะคุยกับใครนะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังนะคะมันจะมีลู่ทางนะคะที่จะมีคนเข้าหาคุณได้นะคะหรือว่าไปพบเจอกันโดยบังเอิญก็ได้จากการเดินทางไกล จากการต่างประเทศนะคะ หรือว่าจากการผ่านแอปหาคู่นะคะ ซึ่งจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาจากคุณก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ จะต้องจับมือเกาะเกี่ยวกันไว้ให้แน่นเลยหากคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ มันจะมีระยะห่างนะคะ มันจะมีการที่ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่ามีความห่างหายหายหน้าหายตากันไปนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางที่มันแบบ มีการหยุดความสัมพันธ์ หรือว่าไตร่ตรองความสัมพันธ์อยู่นะคะ มันก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่ากลัว แต่ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอยู่ห่างกันเพื่อที่จะไตร่ตรองความรู้สึกนะคะ ว่ายังอยากมีกันและกันอยู่ไหมนะคะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่บางทีการห่างครั้งนี้มันอาจจะเป็นการห่างครั้งสุดท้ายและถาวรก็ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์คลิปของปิมไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมนะคะ หรือว่ากดติดตามช่องของปิมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ และสิ่งสุดท้ายเลยที่จะเป็นพลังใจให้ปิมนะคะ มีหัวใจที่ฟูมากๆ อิ่มเอมใจมากๆ ถ้าคุณส่งสติกเกอร์รูปหัวใจให้ปิมนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ จะทำให้ปิมเนี่ยมีพลังกายพลังใจและขยันขันแข็งในการทำคลิปให้พวกคุณดูกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ